818โอ้818ข้างหน้า ข้างหน้ามี828อุ้ยเฉียดละมึงเฉียดละมึง เฉียดละมึง หลายคนบอกเป็นไงบ้าง20 ใบค่ะ20 ใบ งวดนี้ซื้อไป ประมาณเกือบเกือบ 30,000เกือบเกือบ 30,000 20 ใบก็ได้10 ใบก็เท่าไหร่อ่ะ10 ใบก็40,000นะ80,000โอเค โอเค ไม่โบ ไม่โบ ไม่โบอันนี้ตรวจแล้วไม่ถูก ไม่โบนะจ้า เดี๋ยวลองดูนี่ นี่ทิ้งไว้หน่อยนึง หวยไม่น่าเชื่อว่าออกหามบ้าบอ โอเคครับผมไม่โบครับ ไม่โบครับ แล้วก็จะโบซะแล้วอาภา อ่ะถือว่ารอด20 ใบ อันนี้เบอร์ ไม่ใช่20 ใบ ใช่20 ใบ20 ใบนะคะ อันนี้โบ อันนี้20 ใบ0 7 2